ได้มอบให้ทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ความช่วยเหลือทั้งหมดในการสั่งการในการอนุมัติในการคุ้มครองผู้ปฏิบัติการทุกอย่างมีความเบ็ดเสร็จอยู่ในนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศและคุณวีระศักดิ์ พงศ์อักษรปัญหาน้ำท่วมใต้เป็นมหาวิปโยคสำหรับคนหาดใหญ่ครับและตอนนี้รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลทำเรื่องหนึ่งครับรวบอำนาจในการบริหารมาจัดการแบบเบ็ดเสร็จเพื่อให้ปัญหาการทำงานสอดประสานกันครับ
โอ้ออกพระราชกำหนดว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
มาอีกครั้งหนึ่งหลังนี้เราเห็นตั้งแต่เรื่องของภาคใต้ตอนนั้นปีสี่แปดรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรช่วงโควิด
ครับ
เพราะนั้น
ก็ใช้ฉุกเฉินครับ
ฉุกเฉินและมาครั้งนี้ต้องบอกว่าต้องใช้ฉุกเฉินจริงฮะเพราะสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงในรอบหลายหลายปีของหาดใหญ่เลยเคยทำสถิติสูงสุดตอนปีห้าสามตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าปีห้าสามเยอะมากๆนะหลายที่เนี่ยสามเมตรสี่เมตรแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยสองเมตรครึ่งเนี่ยคือบ้านชั้นหนึ่งเนี่ย
อืม เยอะมากๆครับเอา ท่วมแน่
ท่วมหมดเลยอันนี้โดยเฉลี่ยแต่บางจุดบางพื้นที่เนี่ยเกินสามเมตรก็มี
อ่า ครับปัญหาใหญ่
ครับ
ของน้ำท่วมตอนนี้ครอบคลุมความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
เป็นแสนแสนครัวเรือนครับเพราะฉะนั้นการออกพระราชกำหนดออกมาและใช้มาตรการฉุกเฉินดึงอำนาจมารวมศูนย์ที่เดียว
ครับ ครับ
เหมือนกรณีการจัดการโควิดเป็นเรื่องสำคัญแม้จะเป็นช่วงท้ายของการแก้ปัญหา
แน่นอนครับพอใช้ประกอบแบบนี้อำนาจสูงสุดอำนาจเบ็ดเสร็จต้องอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและวันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่นายกเดินทางไปลงที่หาดใหญ่
อืม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะ
ครับ
และวันนี้เป็นครั้งที่สามนี่ลงหาดใหญ่จะไปเยี่ยมตรงนี้นะจะไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ครับ
ที่อ่าอะไรก็ไอ้มอ
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ศูนย์กีฬา
ศูนย์กีฬาครับ
ศูนย์กีฬาของมหาลัยสงขลานครินทร์นครินทร์เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวก็บอกว่าเป็นพันๆคนเลยนะ
อ่า ครับ เป็นพันๆคนครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีลงปุ๊บบินไปเลยโน่นไปอยู่ที่ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่มทบสี่สิบสองครับ
ครับ เออ
มีโรงครัวพระราชทานอยู่ที่นั่น
ครับ
และไปประชุมการจัดการกันอยู่ที่มทบสี่สิบสองนี่แหละ
เออ
คุยกับใคร บิ๊กหยอย
เออ
ผบทสสเสร็จแล้วจะเคลื่อนทัพไปที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
ตอนนี้นักข่าวเราเมื่อคืนก็ไปอยู่ที่นั่นแหละครับ
ไปอยู่ที่นั่นนะเออ
ติดติดศูนย์พักพิงอยู่นั่นแหละ
และหลังจากนั้นก็จะไปดูตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างๆแล้วกว่าจะกลับกทมก็น่าจะช่วงช่วงบ่ายสามกว่าๆ
อืม
ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่
นี่
โอ้ ก็ส่วนหนึ่งนะเนี่ยนะ
ได้สั่งการให้บูรณาการในเก้าหน่วยงานในพื้นที่ไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเป็นการเร่งด่วน
ครับ ครับ
เรื่องของการแจกน้ำดื่มเรื่องของยาเรื่องของอาหารและใช้สวนสัตว์ที่สงขลาซึ่งเป็นอยู่บนเนิน
ครับ
เป็นแหล่งรองรับน้ำไม่ท่วมแน่นอนตรงนั้นอ่ะ
เออและ
อาจจะห่างจากหาดใหญ่หน่อยนะแต่ว่าเดินทางเข้ามาแล้วปลอดภัยกว่า
และยังสั่งแปลงโฉมเฮลิคอปเตอร์ของทส
อ่า
ให้เป็น เครื่องบินรับส่งผู้ป่วยแทน
รับส่งผู้ป่วย คือตอนนี้เรามองโดยภาพแบบนี้เราบอกว่ามองไม่เห็นครับ
ครับ
เอางี้นะ รอบเมืองหาดใหญ่จากสงขลาข้างหน้ามาฝั่งพัทลุงเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เยียวยาดูแลคนคนถูกน้ำท่วมได้
อืม
แต่พอเข้าไปในเมือง เข้าไปในเมืองเนี่ยเข้าไม่ได้ครับน้ำจากสะเดาเนี่ยมันไหลทะลักแล้วไหลเร็วครับ
ครับ
เรือธรรมดา วนกลับแน่นอนเรือเจ็ตสกีวิ่งไปเจอน้ำวนถูกสวนกลับ
ซึ่งตอนนี้ ฟังดูเมื่อตอนเช้าที่คุณนิพนธ์บุญญมณีให้สัมภาษณ์เนี่ย
อืม
เริ่มคิดที่จะใช้โดรน
ครับ
ต้องบอกว่าเอกชนไทยของเราเนี่ยมีหลายบริษัทที่ผลิตโดรนได้อย่างเป็นดีอย่างดีนะ
อ่า
ควรใช้โดรนสำหรับการส่งอาหารหรือว่า
ยา อะไรพวกนี้ไปเยียวยาก่อนครับตอนนี้
หรือ หรือหรือว่าอาจจะใช้ระบบกล้องไปส่องดูว่าไปส่องดูถ่ายทอดกลับมาว่าตรงไหนบ้างที่คนติด
ไปส่องดู ใช่
ใช้ได้สองแบบหลักๆนะแต่ใช้ได้หลายแบบหนึ่งก็คือส่งอาหาร
อืม ใช่ครับ
อันที่สองคือกล้องติดไปแล้วก็ตรวจดูว่าตรงไหนคนติดอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
เพื่อนำมาใช้ในการกู้ภัยในการไปช่วยเหลือต่างๆได้ทันเพราะฉะนั้นดีฮะใช้โดรนให้เป็นประโยชน์เอกชนเราเนี่ยขอความร่วมมือได้เลย
พี่วีวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของน้ำท่วมหาดใหญ่
โอ้ยวันที่หกที่เจ็ดแล้วเนี่ย
วันที่หกวันที่เจ็ดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ติดอยู่ข้างในอะครับนอกเหนือจากรออาหารรอเยียวยาแล้วเราต้องเอาคนเหล่านั้นที่ตอนนี้อ่อนแรงออกจาก พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมโดยด่วนครับ
ครับ อ่ะมาดูพลก ว่าด้วยการสู้มหาอุทกภัยที่ภาคใต้เนี่ย
อืม
หน้าที่คือบูรณาการข้อมูลและบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูมีประสิทธิภาพครับ
พูดง่ายๆ
ซึ่งไอเนี้ยนะ
การเอาอำนาจจากหน่วยงานต่างๆมาอยู่ที่เดียวกันสั่งการที่เดียว
ครับ นี่
เบ็ดเสร็จที่เดียวอำนาจนี้จะอยู่ในที่มือของนายกรัฐมนตรีที่ลงนามกำกับดูแล
และต้องบอกแบบนี้นะไม่ว่าจะยุบสภาก่อนสิบสองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย
อำนาจนี้
อำนาจนี้
ยังอยู่ในมือนี่แหละ
ยังอยู่ ยังอยู่ในมือของอนุทินชาญวีรกูลนะ
อืม
วันนี้นายกได้ลงนามประกาศนี่ทำเหมือนโครงสร้างตอนปีสี่แปดทำเหมือนโครงสร้างตอนปีตอนโควิดเลยนะ
ครับ อ่า
ลงนามประกาศโอนอำนาจ
ครับ
ที่รัฐมนตรีอื่นๆมีอยู่อะ
อ่า
มานะจำนวนสามสิบแปดฉบับเนี่ยนะดูดินี่นี่นี่เยอะแยะหมด
นี่นี่นี่ มาอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีเพื่อบริหารสถานการณ์มหาอุทกภัยหาดใหญ่อย่าง
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จครับ
เขาบอกแล้วว่าพรกฉุกเฉินมันจะมาคู่กับเบ็ดเสร็จ
อ่า
แต่นะคืออำนาจนายกตอนนี้มีแล้ว
ครับ
มันอยู่ที่ action แล้วแหละ
อ่า
ว่าเมื่อได้ฉุกเมื่อฉุกเฉินแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยตัดสินใจได้เด็ดขาดอำนาจรัฐมนตรีตามกฎหมายต่างๆอยู่สามแปดฉบับอยู่นายกแล้วเนี่ย การตัดสินใจแล้วแหละ
พี่วีกฎหมายเนี่ยสามสิบแปดฉบับแม้แต่คนต่างด้าวที่เคลื่อนย้ายก็อยู่ในมือนายก
โอ้สามสิบแปดฉบับ
แม้แต่การเคลื่อนกำลังพลก็อยู่ในมือนายก
อยู่นี่หมดเลย
แม้แต่การเคลื่อนกำลังทหารและอะไรก็อยู่ในมือนายกครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างอำนาจนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในฐานะ หัวหน้าฝ่ายบริหารและรักษาการตามพรกฉุกเฉินครับ
accountability รับผิดและรับชอบเต็มร้อยแล้วฮะ
ส่วนผู้บัญชาการทหารสูงสุดบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ทำหน้าที่เป็น
ผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์พื้นที่จังหวัดสงขลาตามมาตราห้าก็เหมือนละรับไม้ต่อจากนายก
ให้ระยะเวลาตามกำหนดไป
ละคือ
พูดง่ายๆเป็นม้าในการปฏิบัติการตามแม่ทัพสั่ง
เออ เออ นี่โอนบอกแล้วเพื่อเหตุผลที่โอนสามสิบแปดฉบับไม้นายกเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
เพื่อให้การสั่งการ
อ่า
และการแก้ไขสถานการณ์เนี่ยเป็นไปโดยมีเอกภาพ
อ่า
รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สามข้อเลยหลักๆคือเอกภาพรวดเร็วมีประสิทธิภาพครับ
สามข้อครับ ที่ผ่านมาเสียงในเชิงโซเชียลบอกว่าตั้งรับว่ารัฐบาลแก้ปัญหาล้มเหลวแต่ตอนนี้การดึงอำนาจมารวมกันและแก้ปัญหาที่คาดไม่ถึงเนี่ย
ครับ เออ
จะสามารถสู้รบปรบมือกับมหาอุทกภัยที่ภาคใต้ได้หรือไม่ท้าทายอย่างมากครับ
เออและตอนนี้เราจะเห็นภาพข่าวว่ามี สามสี่ คนอยู่ในพื้นที่เขาทำหน้าที่อะไรไม่ว่าจะเป็นผู้กองธรรมนัสหรือว่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์หรือว่าบิ๊กเล็กต่างๆเนี่ยนะ
ส่วนหน้า อ่า ครับ
เขาเรียกว่าบัญชาการส่วนหน้าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องบอกว่า
อ่า อ่า รัฐมนตรีกลาโหม
ยิ่งภารกิจหลังน้ำท่วมเนี่ยรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะ
ยิ่งหนักกว่าเดิมครับเพราะต้องฟื้นฟูบูรณะตอนนี้คนหาดใหญ่บอกผมเรื่องหนึ่ง
ครับ
ไม่เหลือแล้วครับ บ้านท่วมหมดแล้ว ชั้นหนึ่งท่วมหมดแล้ว
ชั้นหนึ่ง
ชั้นสองตอนนี้คาอยู่ครับชั้นสามต้องไปอยู่บนโน่นน่ะถึงจะปลอดภัยครับ
ใช่ไหม
แต่อาหารการกินและวิถีความเป็นอยู่ไม่มีครับศูนย์สิ้นเพราะนั้นการฟื้นฟูหลังจากนี้ มันจะหนักหน่วงครับ อาจารย์ปณิธาน
การใช้พรก
ออกมาบอกว่าการใช้พรกเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างพี่วี
ข้อแรกเลยคุ้มครองเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ไม่ต้องถูกฟ้องร้อง
แน่
เพราะมีมาตรการคุ้มครองสูงสุด คุ้มครองสูงสุดเช่นหากประเมินผิดพลาด
อืม
จำได้ไหมวันก่อนที่นายกพูดบอกว่าช่วยคนมาก่อน
ครับ อ่า
ระเบียบอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิด
เพราะฉะนั้นระเบียบอย่าเพิ่งคิดหรือว่าช่วยมาก่อนเนี่ยมันจะมีตรงนี้คุ้มครองอยู่เพราะบางเรื่องเขาไปช่วยแต่มันไม่ตรงระเบียบเนี่ยเขาเจ้าหน้าที่อาจจะระแวงระวังได้นะเช่น
คุ้มครองอยู่ อืม กรณีจัดการแล้วมีผู้เสียชีวิตก็ไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะปฏิบัติตามมาตรการสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพราะบางเรื่องเนี่ยในการฉุกเฉินเนี่ยหรือว่าภาวะภาวะวิกฤตเนี่ยนะหรือว่ามหาอุทกภัยเนี่ยโอกาสประเมินผิดพลาดเนี่ยมีมาก
อืม มีมากครับพี่วี
เช่นเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าอะไรแต่อ่ะข้อนี้คุ้มครองข้อสองเมื่อประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยจะสามารถดึงงบฉุกเฉินออกมาใช้ได้
อ่า งบฉุกเฉินมีอยู่สองสามอย่างคืองบที่หน่วยงานกับสองคืองบ
กลาง
จำเป็นเร่งด่วนที่อยู่ในงบกลางเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีออกมาใช้ได้ทันทีตามพรกฉุกเฉิน
ดึง ดึงมาใช้ดึงมาใช้ได้เลยอันนี้มันมีได้อำนาจสาม
อ่า
ไม่ต้องทำแผนเสนอสภาก่อน
อืม
เพราะหากใช้พรบความมั่นคง จริงๆพรบความมั่นคงในรูทีนอยู่แล้ว
ใช่อ่า
ต้องเสนอแผนต่อสภา
หรือหาก
หรือหากใช้พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งมีปีห้าสิบใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องทำแผนก่อนเช่นกันคือคือกฎหมายรูทีนปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยสองสองฉบับนี้ต้องเสนอสภาเพราะฉะนั้นพอเป็นพรกฉุกเฉินแล้วไม่ต้องทำแผนเสนอสภาดำเนินการได้เลย
อืม นี่เหนือกว่านั้น พรกฉุกเฉินยังมีอำนาจ สั่งการให้พี่วี ปิดปากได้
ที่ที่ทำการพรกฉุกเฉินมีอำนาจคุมสื่อคุมคุณบากบั่นบุญเลิศเนี่ย ไม่ให้พูดในสิ่งใดบ้างได้ทุกประเภทป้องกันข่าวลือ fake news หรือการโจมตีรัฐบาลอย่างไม่เป็นธรรมได้เพราะเขาบอกว่าในภาวะฉุกเฉินภาวะวิกฤตเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ
มันจะมา
พร้อมกับ fake news
ถูก
คนใช้อาศัย fake news เพื่อหากินกับยอดไลค์ต่างๆ engagement ต่างๆมีมาต่อเนื่อง
อืม
และมีกระบวนการหลอกลวงด้วยนะ
ใช่ครับ
ให้ระวังนะมีการหลอกลวงเพื่อเช่นรับอะไรบริจงบริจาคอะไรเนี่ยเยอะแยะหมด
อ่า
แต่ของเนชั่นไม่หลอกลวงแน่นอนนะ
นี่สำหรับประชาชนคนไทย
ครับ
ที่มีจิตอันเป็นกุศลรวมพลังกันไปช่วย ผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้ เนชั่นปันน้ำใจเป็นหนึ่งในโครงการที่ ดึงสรรพกำลังจากทุกท่าน เราจะเป็นสะพานในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ที่ภาคใต้ท่านสามารถ ส่งผ่านความรู้สึกส่งผ่านเงินส่งผ่านของไปเยียวยา ผ่านบัญชีธนาคารในมูลนิธิเนชั่นได้
โอ้
สองบัญชีบัญชีแรกคือบัญชีที่ธนาคาร
กรุงศรี
กรุงศรีอยุธยาซ้ายมือนั่นแหละเหลืองๆสาม สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า ขีดหก บัญชีธนาคาร กรุงศรีอยุธยาอีกบัญชีหนึ่งบัญชีในนามมูลนิธิเนชั่นผ่านธนาคารกสิกรไทยเขียวๆนั่นแหละครับหนึ่ง เก้า สอง ขีดสาม ขีดห้าเก้า เจ็ดแปดสอง ขีดศูนย์
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แป ด สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ได้ทุกเวลานะฮะเพราะฉะนั้น
มารวมพลังกันครับในช่วยผู้ประสบภัยที่ภาคใต้ที่ตอนนี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษครับ
ครับ มหาอุทกภัยครั้งนี้ถือว่าฉุกเฉินจริงๆแล้วก็ตอนนี้นายกได้อำนาจเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเรื่องของมหาอุทกภัยแต่ด้านการเมืองก็เดินคู่ขนานเหมือนกันทั้งเรื่องของทิศทางการซักฟอกเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เบรกหน้าจะยุบสภาก่อนสิบสองธันวาหรือไม่เบรกหน้าครับ